คุณคะ คุณอยู่ไหน ได้โปรด ช่วยลูกเมย์ด้วย ปกป้องลูกเมย์ อย่าให้ไอ้อ่ำมันทำร้ายลูกของโกสุม คุณคะ ช่วยลูกเมย์ด้วย
ฉันต้องรับชะตาที่ไร้ความเมตตาอีกนานเท่าไร เหมือนคนตายทั้งเป็นที่ยังหายใจ
อีกไกลไหมเนี่ยพี่ทิม
พายเรือข้ามไปก็ถึงละ
งู งูในรถงูให้อย่าตามมาด้วยไป ไปงู
ไฟไหม้ไฟไหม้ช่วยด้วยไฟไหม้ช่วยด้วยไฟไหม้ ไฟไหม้ช่วยด้วยแม่ แม่ ช่วยด้วยไฟไหม้ ไฟไหม้พี่ชาติช่วยด้วยไฟไหม้
เร็วนางทอมมันจะตักน้ำ
อยู่ตรงนี้กันนะลูก ไฟไหม้ช่วยด้วยไฟไหม้ไฟไหม้ช่วยด้วยไฟไหม้ไฟไหม้
พาคุณเมย์ขึ้นเรือน
จ้ะให้ฉันไปช่วยด้วยไหม
ช่วยดูคุณเมย์ดี
แม่ครับเมย์อยากไปหาแม่
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราขึ้นเรือนไปหาคุณแม่กันนะคะ ไปลูกปะ
ระวังนะแดง
คุณโกสุม แม่อย่าเข้าไป ไปคุณโกสุมเลยแม่ คุณโกสุม
ฮะ คุณโกสุม
พี่ทิมคุณโกสุมอยู่ข้างใน พี่ทิมอย่าเข้าไป
พ่อ
คุณรังสรรค์ เกิดอะไรขึ้นคะ เฮ้ย
ไม่นะ ไม่ อย่ายุ่งกับลูกกู อย่ายุ่งกับลูกกู
คม ขึ้นไปบอกคุณรังสรรค์ ข้าจะไปแจ้งความ ไอ้เชิด ดับไฟไปเรื่อยๆอย่าให้มันลาม
จ้าจ้าพี่ เฮ้ยมีใครอยู่แถวนี้บ้างเว้ยผมช่วยดับไฟหน่อยเว้ย มีใครอยู่แถวนี้
ไฟแดงลูกแม่ไฟแดง ไฟแดง แดง
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันและคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah Oh yeah Oh yeah อยากให้